บู serum Night o แบรนด์น้องใหม่จากแม่ทีมโอปอมาฮอดเด้อ อันนี้เป็นแบรนด์น้องใหม่ของแม่ทีมเฮาเองเนาะ แบบว่าสบู่ตัวนี้เป็น serum กับสบู่ในก้อนเดียวกันเด้อ มี serum ผสมเนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็น serum Night o กระชับรูขุมขนเฮ็ดให้หน้าตึง
ย่าพอได้
หน้าเข่งหน้าใส ไผได้ใช้ก็ติดใจ ยอดขายนี่แบบว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ลูกค้าสั่งซ้ำตลอดเลยสำหรับ serum ตัวนี้เนาะ
เออมึงแม่ของกินได้ ของพ่อใหญ่กินได้ตัวไหน
บอกว่าใช้ดีใช้คักแฮงหน้าข้อยตึงหน้าข้อยเข่งจากที่หน้าข้อยแบบว่า
ของพ่อใหญ่กิน เออของพ่อใหญ่กิน
เหี่ยวเหี่ยวหย่อนหย่อนยานยานๆนี่นะใช้ประจำบอกเลยว่า เลิศแฮงเนาะที่สำคัญนี่สบู่เพิ่นมาพร้อมกันแล้ว เอาไปใช้ได้เลย ใช้ก่อนถ้าอยากได้ราคาสุดคุ้มหั้นต้องมาเปิดบิลในราคาตัวแทนเนาะ กันแดดเฮาก็มีพร้อมส่งเด้อ เบิ่งสั่นข้อยเริ่มว่างแล้ว ส่วนครีมไนทีนนี่บอกเลยว่า เหลืออยู่ส่ำนั้น ขายดีขายปังแฮง